เสียงอะไรน่ะไม่เรียก โดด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  โอ้ยสบตาเธอ คนนี้ ขับผมหน่อยได้ไหมอุ้ย สำหรับพ่อแม่ที่ตามหาลูกที่หายไป เวลาถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลย แล้วก็คลิกที่นาฬิกาเพื่อเลื่อนเวลา สุดยอดว่ะ <coughs> มาก็ <coughs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมชื่อคุณนะแล้วก็วันนี้อยู่ในเกมGARTEN of BANBAN นะฮะ <coughs> ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเกมฟรีแล้วเมื่อก่อนมันเคยฮิตด้วยก็ลองหยิบมาเล่นนะครับแต่ว่าภาค2ภาค3มันเป็นเกมฟรีแล้วเดี๋ยวถ้า ภาค2ภาค3เพราะว่าสเปคของมันน่าจะระเบิดอะ เดี๋ยวเอาภาค1ก่อน <coughs> มา แต่ว่า ผมยังไม่ค่อยได้ดูนะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันฮิตมากเลยผมดูแค่ตอนภาค3เองภาค2กับภาค1ยังไม่ได้ดูเลยนะฮะของยูทูบเบอร์คนอื่นที่เขา cast มาแล้ว เหมือนให้เราจับภาพผิดใช่ไหม ก็มีอะไรแปลกๆ เฮ้ย นี่ไงแผ่นไม้แผ่นไม้มาละ แผ่นไม้มาละอันนี้ครับ มีการแบบวางแผ่นไม้กัน ตอนประมาณบ่ายโมงอุ้ย ประตูเปิดออกเร็ว แต่แถวอันนี้เหมือนเลยบ่ายโมงมาแล้วหรือเปล่า ประตูเปิดออกแล้ววอตอันนี้ก็หายไป สงสัยใช้ไปแงะประตูเหรอไม่มั้ง เฮ้ย Whoa what the hell shit oh my god บอกว่านั่นจะเป็น แค่ซอสมะเขือเทศนะสงสัยครูกับนักเรียนอาจจะแบบว่าจัดอีเวนต์แบบว่าปาซอสมะเขือเทศกันเล่นในห้องครัวโรงเรียนก็ได้ เป็นไปได้ฮะ อุ้ย นอ จากนั้นก็ไฟดับครับเราก็ไม่ต้องคิดมาก ไฟดับเลย เปิดไฟเปิดแค่ตรงเดียวแล้วเหมือนเก้าอี้จะขยับเลยนะเมื่อกี้เหมือนเห็นเก้าอี้ตรงนั้นแล้วก็ขยับตรงนี้ด้วย อุ้ยอุ้ยเรียบร้อย อ้าวเราก็วาร์ปงี้เลยเหรอ อ้าวเฮ้ย อะช่วยสวัสดีครับภารกิจ <coughs> เสียงมาแล้ว <coughs> เขาไปแนะนำเรานะว่าแบบกด E กดอะไรอย่างงี้ โอเคเนี่ยกดเลยได้ไหม สว่าทำหาขยะได้ลงไป ขยะอารมณ์ได้ว่าแต่เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนก็อาจจะเป็นสไตล์เกมผีธรรมดาอุ้ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ยตัวการ์ตูนเด็กวาดหรออันนี้ผมเห็นตอนภาค3อยู่นะภาค3นะ มันเห็นเขาแคปอยู่แต่ว่าภาค1ผมยังไม่ได้ดูภาค2ยังไม่ได้ดูเพราะงั้นภาค1ผมก็ยังไม่รู้ว่านั่นเรื่องเป็นไงเพราะงั้นก็อะไรเนี่ยอย่างเงี้ย ไอตัวนี้ก็ไอตัวปลาหมึก เยอะเลยนี่เป็นตัวมาสคอตของ ที่นี่นี่อะไรเนี่ยเปิดได้ปะ Hello bro อันนี้อะไรอะทางเข้าอ่ะ เสือเข้ามาทางนี้เนี่ยเลย โอเคแล้วสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหลกรีน่า <coughs> บันบันเป็นอนุบาลบันบัน นี่คืออะไรเนี่ยนี่เป็นอุ้ยมีคีย์การ์ดด้วยอุ้ยมีคีย์การ์ดด้วยว่ะเพิ่งเห็น อุ้ยโหว่าจะไปทักทายหน่อยเผื่อว่าแบบว่ามีผีพนักงานอยู่ตรงนี้สวัสดีครับมีผีพนักงานสักคนสองคนแบบเนี้ย เอ้ยนะเขาสอนว่าให้เรากด E นี่ว่ะใช่ไหม E เออจริงด้วยกด E ตัวก็โง่เนาะ <coughs> เอาล่ะอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ย มีไอตัวมัสคอตสีเขียวที่ค่อนข้าง เด็กอาจจะชอบแต่สำหรับผมโคตรน่ากลัวเลยนะ <coughs> ชื่อจัมโบ้จอสบอกว่า <coughs> กินผักผลไม้ให้แข็งแรงเหมือนฉันนะเด็กๆ เวลาแบบกินผักแล้วจะแบบเป็นกลายเป็นฮักเงี้ย โอเคเราจะทำไงเอ่ย โหลดีครับพี่ อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อนี่เนี่ยต้องเอานี้ใช่ไหมเรามีคีย์การ์ดนี่ ใช่ป่ะกด E ป่ะ เออต้องกด E ตลอดเลยนี่หว่า โอเค โอ้ฮัลโหล ฮัลโหลสหายอันนี้ไม่ใช่ทางเข้านี่หว่านึกว่าทางเข้าเนี่ย นี่ห้องไฟฟ้านี่อะไรเอ่ย นี่ไงโดรนเราใช่ไหม เดี๋ยวเอาเลยก่อน นี่เอานี้ก่อน E เย่ อุ้ยกระโดดได้ด้วยเหรออ้าวเดี๋ยวเพิ่งรู้กระโดดได้ด้วยกระโดดตุยตุย ตุยกระโดดได้ด้วยว่ะ รีโมทต้องใช้แบตเตอรี่2ก้อนโอ้ my god นี่อะไรเนี่ยอุ้ยมีจดหมายตรงนี้ด้วย บอกว่ารีโมทต้องใช้แบตเตอรี่2ก้อนนะนี่คืออะไรเอ่ย จดหมายฮัลโหล What the hell ว่าไง เด็กอนุบาลว่าแล้วเนี่ย <coughs> ถึงแม่ที่รัก ผมซ่อนตัวอยู่ในห้องอ่ะแต่ ผมกำลังต่อสู้กับผมกำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาด <coughs> เป็นทางเดียวโอ้โหตัวหนังสือโอ้ my god เด็กอนุบาลเขาเขียนเนาะ เป็นทางเดียวที่ทำ อะไรวะเนี่ยเป็นทางเดียวที่ว่าจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาชื่อสะกดยังไงวะ ชาลีชอบผมได้ ใครวะใครวะ แบบว่าสู้กับ monster สัตว์ประหลาดทำให้แบบว่า จะรีบชอบผม what the hell แต่บ้านเขาชอบกันแล้วเลย โอเคมันว่าให้เราใช้แบตเตอรี่งั้น แถวนี้มีแบตเตอรี่ไหมครับ พี่ชาย อันนี้แบตเตอรี่ผมเปล่า กดตรงใจเลย ดูกินอ้าวอ้าวเฮ้ย อ้าว What แบตเตอรี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เดี๋ยวนะตอนที่ตูไม่มาตูไอตอนที่ตูมาตูจำได้ว่ามันไม่มีนะเว้ยใช่ไหม เผื่อผมโง่ทุกคน ลองย้อนกลับไปดูคลิป ได้นะเผื่อผมคิดเองแบบว่าอุ้ยตอนมาป๊อปผมเห็นว่าแบบมันไม่มีนะ ใช่ไหม นี่อีกก้อนหนึ่งเจอละ แผลโดนกันนะ มันโดนลูกพ่อโอ้ยโดนโอ้ยตกใจหมดเลยไม่โดนมาแล้วเหรอ ไม่โดนลูกพ่อทำไมได้ เขาอะไรทำการ พาเพื่อใช้ของเล่น กดปุ่มซ้ายเมาส์เพื่อให้ของเล่นคุณครับ ว่าไงสายอยู่ไหน แล้วก็กดล็อก อ๋อ นี่เองอ่ะเอาเลยสาย genius แล้วไงต่ออ๋อมีด้านหนึ่งนู้นโอ้แมน เพิ่งเห็น นี่ก็ไม่บอก ประตูกว่าจะเปิดได้ต้องเอาอีกด้านหนึ่งเลยอันนี้ไป โดนพุ่งไปเลยน้อง ประตูเปิดได้ยัง อุ้ยมาแล้ว สวัสดีครับประตู สวัสดีครับ ก่อนไปผมจำไม่ได้ว่ามีพนักงานเขาตั้งโมเดลไก่ไว้ตรงนี้ด้วยนะ แล้วมันเริ่มมืดเลยไง สวัสดีครับเอาโดรนไปเลยไหมครับ สนใจโดรนไหมครับสวัสดีครับ อุ้ยเดี๋ยวนะ เป็นนะ อุ้ยมองตามด้วยเหรอ ไม่มาคิดเอง นายคิดเองอะไรเนอะโอ้ย นายคิดไปเองอะไรเนอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั้น ไก่ป๊อกป๊อก อ๋อตรงนี้อะไรเนี่ยกระจกเหรอ มันก็ไม่เข้าใกล้ตรงนี้เลย นี่อะไร อี เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เปิดไฟ โหอนุบาลไฮเทคจังวะ เอ้า มันจะฆ่าไหม ฮัลโหลพวก ฮัลโหล จะฆ่าตู้เบา จะฆ่าก็ฆ่าเลย เฮ้ย ไอ้นกเปรต เมื่อกี้เห็นเอ็งมองตัวอยู่นะ นิ่งเลยเว้ย ตัวนี้ไม่ใช่วะนี่เป็นแค่มัสคอตหรือเปล่า ที่นี่ไม่มีเด็กสักคนอนุบาลแต่ไม่มีเด็กว่ะ สงสัยเป็นเพราะไก่ตัวนี้อะไรทุกคน เหมือนที่สำนวนเคยกล่าวไว้ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนอนุบาลเอ้ยในอนุบาล เนาะ สำนวนโคตรเท่ ใช่ไหมทุกคนตลกไหมไงมุกผม ไปไงทุกคนไหนๆก็ขำกับมุกผมหน่อย ขำมุกผมหน่อยได้ไหมอุ้ย อุ้ย อุ้ย สงสัยเด็กเขายังอยู่แน่เลย เด็กเขาคงไม่ไปไหนทุกคน ไม่ได้ละสำนวนไก่จิกเด็กตายผมไม่ได้ละนี่อะไรเปิดได้ปะ โอเคทำไงเนี่ยอันนี้คือ อ๋อนี่ป่ะ มานี่ ลูกพ่อ อยู่ไหนลูก พ่อลูกพ่อไหนลูก ไอ้ลูกพ่อ อุ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้เธอ โอ้ my god โลกอนุบาลนี่ไม่เถื่อนจัดเลย แล้วโดนตุยไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะบักล่องหนน่ะ โดนตูล่องหนไปแล้วเดี๋ยวลองดูว่าโดนอุ้ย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 ใจเย็นไอเจนน้องเจนน้องเจนน้องน้องน้องเจนน้องโอ้โห ทุกคนใครว่าผมเตะผมไม่ได้เตะนะ ถ้าแรงผมเตะผมคงไม่เตะมันไปชนกระดานขนาดหรอกทุกคน แรงคนเตะ ทุกคนก็รู้เวลาคนเราเตะเวลาคนไปเตะโต๊ะทุกคนเราจะต้องเจ็บขา ถูกไหมทุกคน เวลาเราไปเตะเก้าอี้เราต้องเจ็บขาไม่ใช่เก้าอี้กระเด็นเราต้องเจ็บแทนเก้าอี้ แล้วโดนผมไปไหนเนี่ย ฮัลโหลลูกพ่อ อย่าทิ้งพ่อนะลูก ลูกสงสารพ่อด้วยไปหนึ่งพ่อไม่อยากตะลุยอนุบาลคนเดียว ไอ้ลูกเปรตตัวลูกพ่อ ไอ้ลูกไม่รักดี มันทิ้งตัวไปแล้ว เอาไข่มาให้เจ้าโอปิลล่าเปิด6 ฟองแล้วคุณเพื่อนรับเพื่อคุณจะเราคุณจะรับรางวัล โอเคลองให้มันดิ เก็บได้1 ฟองอ่ะ โอ้ โหเสียงเบสหนักจังวะ กลับมาเล่นอีกรอบแล้วเขาว่าไงสหายเจอยะเอ้ยทุกคนแล้วก็เรื่องฐานนะฐานมีอยู่แล้วผมง่วงเองแหละ เอ้ย มานี่ โดนลูกพ่ออยู่ไหน นี่ไงเรียกมางี้เลย โอเค เอ๊ะ เอามาลูกพ่อชนเลย อีโหแตกกระจาย คิดว่าไปเกม Roblox แล้วกันนะ อี แต่แค่แหลกกว่าเฉย เปิดได้เลย ฉันมันลูกพ่อ เอาว่าไง ไอ้ไก่ อันนี้พวกเอาไข่ไปหนึ่งฟองแกคิดยังไงมากินลูกตัวเองนะ ถ้าเอารวบรวมไข่มาให้เพราะว่าจะรักษาลูกนี้ตัวแบบไม่ไหวนะแต่ว่า แบบกินลูกตัวเองว่ะ โอ้ยแกเปรตมานี่โดนลูกพ่อ นี่ผมว่าโดนผมไม่ได้หายผมว่าเกมไม่ได้บั๊กแต่ว่าผมมันโง่เอง เดี๋ยวโง่อีกอะไป เลยโดนลูกพ่อ เอาเลย พุ่งชน โอเคแล้วได้อะไรวะ อ๋อนี่ไง ไป ฮัลโหล มีไข่หลายฟองอู้นี่ไง แซมครบแล้วเด็ ช่วยโอเคไปหานี่กัน อ๋อละมาเอาลูกเองมาส่งละเอาไปกินลูกตัวเองไป นี่ลูกตัวเองมันกินแบบว่าได้ลงคอทุกคนบอกเลย แค่ จิกเด็กตายหน้าเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นอะไรไป เนาะพวกเนาะ หมดยัง อุ้ยหมดละ อะไรอ่ะโหมาจากปากพี่เลย เอาลิ้นดันออกมาพวก ไม่เนียนนะ เจ็บนิ้วเนี่ย มาน้องชายชมมาลูกพ่อ อี ใครได้มา อ๋อนี่ไงมันเปิดแล้วได้มาวะ อะไรอ่ะอุ้ยโต๊ะ นี่ไปน้อง เจออะไร ค้อน เอาไอ้ทุบหัวไอ้ไก่แน่ๆเลย นี่อะไรเอ่ย <coughs> มันจะเป็นโค้ดลับหรือเปล่าเนี่ย เอาค้อนมาทุบหัวไอ้ไก่นั่นกัน มาแล้วไอ้ไก่ ไอ้ไก่ แต่ก็มันเป็นไก่จริงเนี่ย มา ทุบไม่ได้ไอ้เปรตเหลือบอกนะว่า อุ้ยไอ้เปรตเอ็งไม่ทุบหัวไอ้ไก่นี่ก่อนไปหน่อยอ่ะพวกแบบว่า เผื่อมันเป็นตัวจริงไงทุบมันก็ได้อย่างไรไอ้อนุบาลนี่มันก็แบบมันเหมือนทิ้งร้างไปแล้วพวกก็ทุบหัวมันหน่อยก็ได้นะพวกไอ้ไก่เปรตเนี่ยตื้อ อุ้ยหนึ่งอันอุ้ยสองอันจุบพื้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 บ อย่าง ยังไม่แม้แต่จะแลตามามองอย่างนะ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  อย่างเนาะอย่างเนาะอันนี้อะไรเอ่ย อะไรอะ อะไรอะ วัดอะไร อะไร อ๋อลิฟต์ กดไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเค นั่งใช่ไหม นั่งดิ นั่งแล้ว เงาไฮเทคจ้า ไปเลย แล้วเอาโซฟาเป็นลิฟต์เนี่ยนะ ไม่คุณภาพขนาดไหนเนี่ย ไงต่ออ๋อนี่ไงนี่ไงกดนี้ ก็ไปอ๋อนี่ คัดใด ลูกพ่อมาด้วยกันมา นี่ไงโดนตู นี่เวลาโดนลูกก้อง ไอ้ ตะรักเว้ยทำไมเร็วแปลกวะเนี่ย โอเคแล้วพันพามันจะพาผมไป ฮัลโหลเวิล โอเคอันนี้คืออะไร บอกแล้วครับเอ้า ตัวนี้มีสีอะไรเอ้า ง่ายไหมเนี่ย อันนี้อ่านวะ ช่วยว่าไงพี่
ฉันอยากเล่นกับไอ้นกไอ้นั่นน่ะแต่แบบว่ามีคน ทิ้งฉันไปอ่ะทุกคนมีปาร์ตี้โดยไม่มีฉัน คุณเมสันเห็นฉัน โอ้ my god อะไรวะเนี่ยเยอะเหลือเกินแล้วหนังสืออยากอีก เพื่อนๆกรีดร้องขำๆอะไรเยอะแยะมากมายอะไรอะ ถึงนกไอ้นกที่เราเจอนั่นน่ะ
อะช่วย กว่าจะได้น้อง โง่ตั้งนาน คีกาอะไรคีกาส้ม มาวะเสียงอะไรวะนะ เสียงอะไรน่ะไม่เรียก โดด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 โดนโดน โอ้ยสบตาเธอคนนี้ โดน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 ไอ้โดนง่วงมานี่โดนง่วงด่วน เอาแมวเอาแมว อะไรใช่ เอามาเลยเอามาเลย ด่วนเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วไป มาเร็วมาเร็วมามันเฮ้ย แสงไฟมันน้อยจังวะ เด็ด แสงไฟน้อยมากผมเดินตกเร็วเร็วเร็วด่วนเร็วด่วนเร็วด่วน โอ้ดีสิ เพลงปุ๊บปุ๊บกดดันเลยว่ะ เร็วเร็วเร็ว กูรู้ว่าไม่ได้ครั้งเดียวในน้องเร็ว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 สิเร็ว เห็นละ ไป ไปกดปุ่ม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  ไป ไอ้นกเปรตสมน้ำหน้าตกไปซะ รอดใช่ไหม รอดแล้วเปล่า โอ้ โอ้ เมื่อกี้ที่เสียงมันจะเป็นคนเมื่อกี้ที่เสียงหอยหวนมาอยู่ว้า ตกไปแล้วว้า ว้าตกไปหนึ่งหุบเหวอ๋อนี่ห้องสีคีย์การ์ดอะไรเงี้ยน่าจะเข้าได้อะ คีย์การ์ดส้มของเรา ไหนไหมไหนก่อน ห้องธรรมดา ธรรมดาธรรมดานี่อะไรเอ่ย สวัสดีครับพี่นี่อะไรเอ่ย โอ้มือจะตื่นเลย ไงสาย นี่อะไรเอ่ยนี่มีของลับ ช่วยแล้วไงเตอ ฮัลโหล กดแล้วไงเตอ หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเอาละฮะนี่คืออะไร สายการบินอ้าวเดี๋ยว what นี่มันเครื่องบินสายการบินใครเนี่ยมีตั๋วเครื่องบินตรงนี้ เดี๋ยวอย่าบอกนะนี่ผอ.หนีเที่ยวเหรอ เฮ้ยตรงนี้ มันมืดนิดนึง แต่เดี๋ยวนะ มันกดได้เปล่าตรงนี้มีปุ่มอยู่เพิ่งเห็น เฮ้ยกดได้ ใช้โด โอเค เพิ่งเห็นอ้าว โอ้โห แม่มุมก็มืดเหลือเกินโอเคอันนี้ก็เปิดตรงนี้ อุ้ยไอ้ยามีห้องลับ มีห้องลับว่ะทุกคน <coughs> พอครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ <laughs> ห้องลับผอ.หรือเปล่าผอ.อาจจะว่าเก็บซ่อนความลับลงไว้นี้ มีอะไรขึ้นมาโอ้แสงขึ้นมาก็ตกใจหมด โอเคมาถึงปุ๊บ เปิดให้อัตโนมัติโดนรออยู่ด้วยโอเคพี่ อ่ะ เอาละแล้วก็กดส้ม เอาละลงไปสู่ความลับของผอ.ผอ.อาจจะมีความลับที่อยู่ในใจเป็นความลับที่ซ่อนอยู่ข้างในก็ได้ และเกมนี้มุมมืดมากครับผมปรับแสงเต็มแล้วยังอันนี้เลย โอ้ยเนาะ เขาคิดว่าความลับผอ.อาจจะว่ามีเก็บว่าโค้ดลับของ โอ้ my god เสียงอะไรวะ เสียงอะไร เสียงอะไรมันเหมือนกลมันเหมือนแบบ what the โดนลูกพ่อเอาเรียกลงไม่ได้เอาชิบหายแล้วไอ้โดนไปไอ้โดนทรยศไอ้ลูกทรยศ แล้วมันต่อยแล้วมันต่อยมึงทำอะไรอุ้ยโน อะไรวะ อะไรโผล่มาข้างหลังตัวเมื่อกี้ เอ้า ไอโดนทรยศ ไอโดนไม่รักดีเม่มตอนสุดท้ายมีกับตู เรียบร้อย ไอ้เปรต เม่ม <laughs> อะไรเมื่อกี้อะไรอ่ะ ฮักเวอร์ชันเหรอ เม่ม โอ้ my god บน Steam ด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นนะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ ของแอป Steam ที่ไว้โหลดเกมนี้ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้เนาะก็สามารถไปเปิดหาเล่นกันได้นะครับแต่ว่าสเปคคอมดีๆหน่อยนะครับว่าสเปคคอมผมเนี่ยคือเล่นได้ไหมก็เล่นได้อยู่ถามว่าลื่นไหมก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะแต่ว่ามันมีวักแสงไฟนะว่าถ้าแบบว่า สเปคคอมต่ำมันก็มีบั๊กเสียงไฟนิดนึงนะผมก็แก้ไม่ได้ไม่รู้กันเป็นบั๊กของคอมผมหรือว่าเป็นเฉพาะคอมผมหรือว่าผมตั้งค่าอะไรไม่ดีเองนะงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ว่าจะได้ไม่พลาด <laughs> ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะมาเจอกันครับ เจอคลิปหน้าครับ กูสมาครับ